สวัสดีครับ บ่าวสุวัสดิ์ครับผมมื้อนี้ มาหาปลากัดครับพี่น้อง ครับ อยู่หม่องเขาหน้าปังครับผม มากับพานน้อยครับพานต้นครับผม นี่พานต้นเฮา มื้อนี้เพิ่นขออาสาเพิ่นเพิ่นชวนผมว่า บ่าวสุวัสดิ์พามาหาปลากัดในหน้าเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นคนหาเองครับผมมื้อนี้ก็ถาเบิ่งเพิ่นครับผม นี่ครับบรรยากาศเขาเขียวครับพี่น้องเขาหน้าปังครับผม ตามรุ่นตามเบิ่งด้วยกันครับ นี่ พานน้อยเฮา โตน้อยครับแต่ว่าอยู่มหนึ่งปีนี้ครับผม เพิ่นกำลังหา เมื่อนี้เพิ่นขอหาครับผมเพิ่นชวนมาหา บ่แม่นว่าใส่แรงงานเด็กเลยครับเด้อ คือเพิ่นก็มักปลากัดคือกันครับ เดี๋ยวพันต้นสิเอากระชอนตักบ่พันต้น โอ้มันอยู่เลิกเนาะพันต้นเนาะ โอ้นี่พี่น้องบอดครับ รุ่นด้วยกันครับผม ช้อนเลย โอ้บอด นี่ครับ นี่ครับบอดขาวๆครับพี่น้อง ไล่ช้อนไหมทุกคนละ ใจเย็นเด้อพันต้นเด้อ บ่ได้พี่น้องตามรุ่นไหมครับผม นี่ ว้าวพี่น้อง แต่พันต้นจัดการครับผม นี่ครับ พี่ยองครับ เออนี่พี่น้อง รุ่นด้วยกันครับผม มีโตบ่ มีบ่พันต้น ตื่นบ่ฮะ เอากระช้อนไล่ไปด้วยครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาน้ำใส่ขวดก่อนครับ นี่ครับพี่น้องป๊อด เขียวปึ๊ดเลยพี่น้องพวกเรา นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวใส่ขวดให้เบิ้งครับผม เอาเอาขวดตรงนี้เด้อปลาเด้อ เอาขวดขึ้นมาตรงกันกระช้อนนี่ นี่ครับผม พี่น้อง งามอยู่ด้วยครับ โอ้สีแบบ ได้ตัวแม่พร้อมครับบางอย่างนี่ เต็มแรก นี่ครับ ตามรุ่นด้วยกันครับผม แต่ว่าสิได้ก็บ่ได้บ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับจะให้เบิ่งบอร์ดน้ำกันนี่ นี่ครับ เดี๋ยวใส่พานต้นจัดการบัดนี่ มาพานต้นมัน ลุยเลยพานต้นเห็นบ่ รัดเลยบ่ละรัดกระซ้อนรัดนอกเลย เออ ตักมุมออกเลย เคลียร์ไปไม่ออกเรื่อยๆเด้อ โอ้บอดงามขนาด
เฮ้ยมีตัว
เอาเลยครับตัวใต้เห็นต้น พอสู้เห็นตัวแล้ว จกลงไปพักละ อุ้ย รุ่นแล้วกันครับผมใส่กระซ้อนน้ำ นี่พี่น้อง อู้เขียวงามนะต้นเนาะ หักไส้กลางนะต้นเนาะ
แม่น
มีแต่ไส้นี่ครับผมเอาให้พานต้นแล้วใส่ขวด พานต้นเอามักประกัดครับผม มักประกัดแล้วก็มักไก่ตี นี่พี่น้อง สองตัวครับ ตัวลงไปบางยาคึกๆนะครับผม เอายกโป้ดูพันต้น นี่ครับผม เสียนหน่อยเอา ตามรุ่นตามเบิ้งด้วยกันครับผม นี่
มันดู
เอาเลยครับตามสเต็ปตัวละบักละ ได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง โอ้ปวด นี่ครับพี่น้อง เจ้าพันต้นพิจารณาอยู่ครับผม ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาครับผม โอ้ มา เอฟ ซี บ้างนะครับตัวนี้โอ้สุดยอดเลยพี่น้องตัวใหญ่เนาะ ตัวตัวใหญ่อีกตัวนี้
แม่น
นี่ครับ เดี๋ยวใส่ขวดให้เบิ้งครับผม โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ นี่แหละครับ ตัวใหญ่งามอีก สามแต้มครับผม ตามรุ่นด้วยกัน เห็นปะ
บ่เห็น
นี่ครับผม ผ่านหน่อยเอา เบิ่งด้วยกันพี่น้อง
โอ๊ย
โอ้ เดี๋ยวเด้อพันต้นเด้อ
ปากงาม
นี่ครับผมฟอร์ดว่าไงเนี่ย จัดการเลยครับ ฟอดใหญ่ฟอดขาวอยู่ตัวนี้
โอ้พี่
หื
แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวรุ่นนะกันครับผม
แม่น
อู้ผ่านน้อยเขาได้แล้ว เอาไหมบ้างละใจเย็นๆ ใส่กระชอนเลย นี่ครับผม โอ้ ตัวใหญ่เติบตัวนี้ เดี๋ยวใส่ถุงไว้เบิ้งครับ นี่ครับผม นี่ครับ สีลูกหวายนี่ครับลงไปบางอย่างนี่ สี่แต้มครับผม นี่ครับผม พานต้นสอนได้บางอย่างนี่ โอ้ ฝีมือแท้พานต้นนี่วะ นี่ เดี๋ยวใส่ขวดนะเบิ้งครับผม มื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่ก็เนาะพันต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปยอดเนาะ ได้ห้าตัวครับผม ห้าตัว ฝีมือพันต้นครับผม มื้อนี้เขากะเอาซ้ำนี้เนาะพันต้นเนาะ มือไม่เขาจะว่ากันไหมเนาะพันต้นเอาสวัสดี เอฟ ซี เขาในพันต้น คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเด้อ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจกับ ไอ ดี ไลน์ครับผมเดี๋ยวผมสิแจ้งครับผม สนใจปลากัดป่าเดี๋ยวอีกจักเดือนหนึ่งสิพาไปหากีตาร์บึงหงหลงครับผม ให้ถึงฤดูฝนจบเจืองครับผม คลิปนี้ก็ไว้สำหรับนี้ครับสวัสดีครับ